ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า เพชรศิลา ว.อุรชา ดาวรุ่งเบอร์หนึ่งแห่งศึกเพชรยินดี ศึกเพชรยินดีมีการจัดอันดับนักมวยยอดเยี่ยมและดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบ ผลปรากฏว่าในฝั่งของนักชกสายเลือดใหม่ เพชรศิลา ว.อุรชา เข้าป้ายขึ้นมารั้งอันดับหนึ่งด้วยผลงานที่พิสูจน์ศรัทธาได้อย่างไม่ต้องสงสัย คัพปออินเตอร์เจ้าของค่ายมวยสีเสื้อจักรยาน muaythai comeback คืนอาชีพเดิมเมื่อมวยงด พร้อมลุยกันต่อครับ อย่าคิดมากกับเศรษฐกิจ อย่างน้อยๆ หันมาออกกำลังกายดีที่สุด มาปั่นจักรยานกันดีกว่า จักรยานญี่ปุ่นราชพฤกษ์นนทบุรี ที่นี่ราคาถูกมากๆ เข้ามาเลือกกันได้เลยด่วนลุมพินี แต่งตั้งรองเชษฐ์นั่งเก้าอี้โปรโมเตอร์ลุมพินี ข่าวด่วนล่าสุดสนามมวยลุมพินี แต่งตั้งรองเชษฐ์พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นโปรโมเตอร์เวทีลุมพินีเรียบร้อยแล้ว ทางด้านนายตำรวจหนุ่มเผยความในใจว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เล็งเห็นความสามารถให้ผมเข้ามารับหน้าที่ในการช่วยกันผลักดันให้วงการ muaythai ขับเคลื่อนไปข้างหน้าและด้วยสถานการณ์ตอนนี้วงการ muaythai ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ยิ่งต้องร่วมมือช่วยกันให้ผ่านจากสถานการณ์นี้ไปให้ได้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน